ผู้นำท้องถิ่นบ้านด่านใหม่และบ้านด่านเก่า นำชาวบ้านพัฒนาสองข้างถนน ถวายแด่สมเด็จพระปิยมหาราช เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายเนรมิตนพวรรณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านด่านเก่า และนายสุธีจิรังสี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านด่านใหม่ ตำบลเกาะช้าง ได้นำชาวบ้านออกมาร่วมมือกันตัดหญ้า บริเวณสองข้างถนน ตั้งแต่บริเวณอ่าวสับปะรด ไปจนถึงน้ำตกทานมยม โดยชาวบ้านที่ออกมาร่วมกันพัฒนาในครั้งนี้ ต่างก็แบ่งหน้าที่กันเป็นสามกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่หนึ่งใช้อุปกรณ์ในการตัดหญ้า กลุ่มที่สองคอยกวาดเศษหญ้า และใบไม้ที่อยู่บนท้องถนน กลุ่มที่สามเดินเก็บขยะและเศษถุงพลาสติกบริเวณข้างถนน โดยมีประชาชนทั้งสองหมู่บ้านออกมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวนกว่า หกสิบ คน สำหรับการจัดกิจกรรมทำความสะอาดสองข้างถนนในครั้งนี้ นายสุธีจิรังสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านด่านใหม่ ได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จะถึงนี้ เป็นวันปิยมหาราช และเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปี การเสด็จสวรรคตของพระปิยมหาราช ทุกภาคส่วนจึงได้ออกมาร่วมมือกันและทำกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันสำคัญที่จะถึงนี้